สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Man Man นะฮะ EP นี้นะฮะ ชุด 2 ตัวบนชนวิ่งนะฮะอีกหนึ่งชุดที่สมาชิกขอมาเยอะแล้วก็เดินดีมากๆนะฮะกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะฮะในช่วงนี้นะฮะในงวดที่แล้วก็ยังเดินนะฮะยังทำงานนะครับในชุดของคู่ท้ายบนนะฮะสมาชิก คู่ท้ายบนนะ ออก703นะฮะหวยก็ยังเดินที่03นะครับปกติแล้วชุดนี้นะฮะจะเป็นชุดชนวิ่งนะฮะ จะเป็นชุดชนวิ่งนะสมาชิกส่วนมากก็จะเป็นชุดวิ่งที่เข้านะครับ แต่วันนี้มันหวยไม่ชนนะครับพอหวยไม่ชนนะครับมันก็เลยเข้าชุด2ตัวล่างไอ้2ตัวบนนะฮะ เข้าชุด2ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันว่าชุดนี้ได้อะไรนะครับ ชุดนี้จะได้อะไรนะฮะ สูตรแรกนะครับ นะครับจดสูตรเสร็จแล้วนะฮะ จะใช้หลักร้อย1ครั้งนะฮะหลักสิบ2ครั้ง หลักสิบนะฮะหมุน2ตัวล่าง1ครั้งนะฮะหลักสิบหมุนหน้าครั้งที่1นะฮะแล้วก็ บวก4นะครับ บวก4นะ ตัวที่2บวก4นะสมาชิก7บวก0บวก0บวก7บวก7 10 7นะฮะบวก14ก็เท่ากับ7 3 21คิดอะไรเยอะเนี่ยโอ้ยเนาะ ได้1ฮะเอา1ไปบวกกับ4เท่ากับ5เพราะวันนี้ก็จะได้1กับ5นะฮะสำหรับสูตรแรก 1/10/65 คิดเยอะทำไมอะสมาชิก สูตรแรกได้1กับ5นะครับ อ่ะต่อไปสูตรที่2นะฮะ ไม่ถนัด สูตรที่2จะใช้หลักหน่วย1ครั้งนะครับแล้วก็ หลัก10นะฮะ2ตัวท้าย3ครั้งนะฮะแล้วก็หลักหน่วย2ครั้ง บวก3นะฮะคงที่แล้วก็บวก8ตัวที่2นะครับ24 13 7บวก8เท่ากับ15ได้5นะฮะวันนี้ก็จะได้7กับ5ไม่ชนไอ้ชนกันนะวันนี้ชนนะสมาชิก วันนี้ชนนะครับ นะฮะวันนี้ชนนะครับ สูตรตรงเนาะอ่ะ โอเค สูตรที่2ได้7กับ5นะฮะสมาชิก ก็จะได้เป็นชน5นะครับ ในงวดวันที่1 เดือน 10/65 นะครับชุดนี้นะฮะชุด2ตัวบนนะฮะชนวิ่งนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งชุดนะฮะที่กำลังมาแรงนะครับก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะฮะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ